สรุปภาพรวมผลงานวันนี้หน่อยค่ะโปรว่าน
วันนี้ก็เรื่อยๆนะคะ มีพัตต์ดีหลายลูกค่ะ แต่แค่ไม่ลงก็เลยทำเบอร์ดี้ไม่ค่อยได้ค่ะ แต่รวมๆแล้วก็ค่อนข้างพอใจกับผลงานวันนี้ค่ะ
แล้วความท้าทายในรอบสามของเราคืออะไรคะ
อะไรนะคะ
ความท้าทายในรอบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ความท้าทายในรอบนี้ก็น่าจะเป็นที่ตัวหนูเองที่ตี driver ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อะค่ะ วันนี้ก็เลยมีขึ้นช็อต approach ยากหน่อยอะค่ะ แต่รวมๆแล้วก็ยังถือว่าก็พอใจกับวิธีการเล่นของวันนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วจะวางแผนการเล่นยังไงจะบุกมากขึ้นกว่านี้อีกไหมคะ
ก็อาจจะมีบุกมากขึ้นค่ะ เวลาอาจจะจี้พยายามจี้ธงมากขึ้นเพื่อที่จะได้เอาตัวเองไปอยู่ใน position ที่สามารถทำเบอร์ดี้ได้เยอะขึ้นแล้วก็ได้ง่ายขึ้นค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ช่วยส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเราทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็สามารถดูได้ผ่านทางPPTV ช่อง 36 นะคะ หรือว่าดู live score ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ